ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านกำลังมาหอดนะครับ
การใหญ่สุด
มาหอดกับ อาจารย์ไหม
สวัสดีครับ
เป็นฝีจักเศร้าบัวเศร้า
บ่เศร้าปานใดก็ไปมา
ฝีแตกเพิ่นว่า มือว่านนี่มือนี้ก็มาเก่งนะคนเป็นฝียังย่างได้อยู่
มากเลยแล้ว
อาจารย์หอดนะครับหอดมองใส่ไม้ใส่แล้วใส่อยู่ กุดปลาไหลนะครับหอดกุดปลาไหลแล้วนะครับ บริเวณจะใส่แถวนี่ ฝนกับ ไปปล่อยนะครับตกไปปล่อยแต่ว่านกก็ยังบ่ทันขันนะครับยังเงียบอยู่ มาฮอดก็ เวลาอยู่ หกโมงนะครับ หกโมงสามสิบนาทีกำลังมาฮอดไม้ ผมก็จะแซมพะเนียดก่อนนะครับมื้อนี้ผมเอานกไม้มา อาจารย์ไหมเอาตัวใดมามื้อนี้
อ๋อคุณชาครับเจ้าเถา
เอาเจ้าคุณซานกหมานเรานะครับมาเจ้าเจ้าเทากับ
เจ้าเถา หัวหน้าค่าย
หัวหน้าข่ายใหญ่ หัวหน้าข่ายเอาหัวหน้าข่ายมากินข้าวปลานะครับ นกอย่างนกยืนเล่านกเกาเนาะ ของผมก็เอานกไม้มาทั้งสองนะครับมื้อนี้เอาเจ้าซียอดกับเจ้ากำแพงมา กำแพงกับพึ่งได้เฉลยตัวเดียวก็เอามานะครับบ่มากับบ่ซับบ่แข็งเอามาลองเบิ่งนะครับจักจะขันบ่ขันนะครับ มาลองเอา มาลุ้นน้ำกันนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับน้อง พุดปลาไหลนะครับ ครับผมจะ ใช้ พุกทม หิมน้องนะครับลองเบิ่งจะมีนกมาขันมาตอบมาโตนกตอบ่ นก ตอเอานกไม้มานะครับมานี่ จะขันบ่ขันมาดุนกันนะครับ ต่อนกน้ำกันอาจารย์ เจียนไม้กับ ใส่กุกจานใหญ่นะครับ ผมก็ใส่กุกทมด้านหน้านี้นะครับลองเบิ่งถ้าบ่มีมดแดง ครับจะมาดุนกันนะครับ ก้อนแรกก็ จัดไปแล้วอาจารย์ อาจารย์หมายจัดเจ้าเฒ่าจัดไปแล้วนกเสียงไหนก็ นกเสียงใหญ่นะครับใหญ่ เสียงใหญ่ คู่นุ้นบ่
แม่น
โอ้โหดแต่เจ้าเฒ่าเจ้าเฒ่านี่ เกือบบ่ท่านบ่เจ้าเฒ่า
เอาเกือบบ่ทันแล้วปีปีเพิ่ง
อืม คงผมกับเขาอยู่ครับเขาทั้งสอง
ใช่ทุ่งกระเที่ยวคนบนนี้
ครับ
หัว
อาจารย์ไหม ระดับนี่แหละจังสิว่า บ่มีคำเว้าว่าสิอันนั้นบอกระดับเป็นอาจารย์ป่ะนี่ เสียงใหญ่นะครับไปตัวนึงแล้วนะครับอาจารย์ก็ เอานกกินเหยื่อ เอานกกินเหยื่อนกหลายนะครับนกสายนี่หลาย เขาของผมกับเขาทั้งสองนะครับเขา เมื่อไรตั้งกล้องนะครับ เขาทั้งสอง เขาเจ้าซี่ยอดก็เกือบเหยียบนกเสียงใหญ่ ก็เจ้ามาพากรซาเลียงแดนใส่ไก่ทางนะครับ ที่ เขาเจ้าคำแพงกับเขาคือกันครับคู่กันกำลังสิเหยียบอย่างค้อนนะครับรถอีตอกพานคือกัน นี่แต่แนวนะครับ เจ้าเทาก็จัดไปแล้วนะครับแต้มหนึ่งนกเสียงใหญ่
จะได้คันดีเนี่ย
เจ้า
เคยเด็กหน่อยไม่แง่
ครับ เจ้าคุณซาก็เขาอยู่ครับโบเหยียบ เอา พักนก คนก็จะกินข้าวกินน้ำนะครับอาจารย์ มากินข้าวเช้าน้ำกัน อากาศก็ดีอยู่นะครับมื้อนี้ครึ้มอยู่แต่ว่าบ่ลมนะครับ อากาศ เดี๋ยว ผมจะใส่แถวนี้แหละครับกินข้าวแล้วก็ใส่แถวปลาทมนี่ลองเบิ้ง นกแต่ว่าก็อยากเหนียวแน่นะครับนกบริเวณนี่เหนียวเหยียบยาก แต่ว่าก็อาศัยใส่ลูกมักนะครับมักเอา อันโมมักกะ จะบ่มีซิดได้นะครับ ครับนกกันนี่ครับนกบริเวณนี้เดี๋ยวกินข้าวแล้วนะครับกินข้าวแล้วก็จะลงใส่กันแถวนี้ละ ผมก็จะได้ ตั้งกล้องให้อาจารย์ เบิ้งนะครับ เมื่อเช้าบ่ได้ตั้งนะครับ เพราะว่าสถานที่บ่ได้เอื้ออำนวยอยู่ไกลแห้งนะครับ ครับหลังจาก กินข้าวเรียบร้อยก็จะใส่แถวนี้นะครับแถวปลาทมนี่ลองเบิ้ง ใส่เบิ้งจักค้อนนะครับ แต่มีนกเสียงหน่อยขันอยู่นะครับนกเสียงหน่อย เสียงหน่อยขันอยู่ป่าทมนี่ ครับสิใส่เลาะนี่ลองเบิ้งจักค้อน จังมาลุ้นกันนะครับ อันนี้ก่อน มันยังมืดอยู่ เอาเนี่ยมึงกล่องเนี่ย
อ่านกเสียงใหญ่
อ่าโอเค